มาแล้วครับผม มา รู้เรื่องนี้ครับผมท่านผู้ชมนะฮะ โอเคผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็กลับมาอยู่ที่เกมลิงสุดหวายนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมทุนสองร้อยนะวันนี้ก็ลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมไป let's go ครับผมท่านผู้ชมมา จัดกันไป let's go ลุยกันยาวนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม เอาอย่างไงครับผมและจังหวะนี้สวย ลุยกันต่อนะฮะ มาดิคนดู มาดิคนดู ไหลดิคนดู ไหลไปดิคนดู ไหลไปดิคนดู เว้ย ไหลไปดิคนดู โอ้โหเวอร์ไปสวย เบอร์ไปครับท่านผู้ชมอุ้ยสามร้อยแปดสิบสี่ โอ้เย่ของจริงท่านผู้ชม combo นี้ very good กันเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ห้าร้อยแปดสิบสองบาทนะครับผมนะฮะสวยๆ ไปกันต่อนะฮะ ยาวๆกับเบ็ดสองบาท ลุย เอาแล้ว สวยครับผมท่านผู้ชม เฮ้ย scatter ว่าไง scatter ว่าไง เอ้ยมาเฉยเลย สวยดีอย่างนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุย free game กันเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ยาวๆกันไปนะครับผม บึมบัมซัมเบ้ มาเลยครับผม มา รู้เรื่องนี้ครับผมท่านผู้ชมนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะฮะท่านผู้ชม โบบานไปอีกครับผม สวยๆงามๆนะฮะ สามร้อย เก้าสิบสามบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ไปลุยกันต่อนะฮะท่านผู้ชม มา แล้วยังไงครับผม สวยเพื่อนสวย สวยเพื่อนสวย ตึงๆกันไปนะครับผมแปดร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับผมคนดู โบบากันไป โบบากันไปท่านผู้ชม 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 มาดิครับท่านผู้ชมนะฮะ โหดๆตึงๆอะไรทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ สองพันสองร้อย หกสิบห้า บาทนะครับผมดูนะฮะก็โอเคเลยแล้วกันนะวันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดี ครับ